สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปเพราะนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะและนี่เป็นดวงรวมนะคะหากท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ได้เลยนะคะท่านจะได้เป็นคนแรกที่จะได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีพิจิกท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะชาวราศีพิจิกทุกท่านคะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับท่านบ้างเพราะอยู่ในช่วงที่ดวงจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะการเงินของท่านจะมีข่าวดีเข้ามาบ้างไหมโชคลาภมีหรือไม่ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้เรามาเริ่มที่การงานกันก่อนนะคะเป็นอันดับแรกการงานของท่านในช่วงนี้กลับมาดีอีกครั้งนะคะชาวราศีพิจิกปัญหาที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมาจะได้รับการแก้ไขค่ะงานที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมาท่านก็จะ ทำสำเร็จแน่นอนในช่วงเดือนนี้ไอเดียดีนะคะเป็นช่วงที่ท่านสติปัญญาและไหวพริบไอเดียดีมากเป็นช่วงที่ท่านจะได้ย้อนอดีตด้วยค่ะท่านจะได้ทำงานเก่าๆที่ท่านคุ้นชินหรือว่าเคยทำมาแล้วงานของท่านจะเพิ่มขึ้นช่วงนี้สิ่งเก่าๆที่ท่านเคยทำมานะคะหากท่านนำกลับมาทำใหม่จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นค่ะหากท่านอยากจะทำอะไรใหม่ๆในช่วงเดือนนี้ท่านก็สามารถทำได้เลยนะคะไอเดียเกิดขึ้นถ้าท่านมั่นใจว่าท่านทำได้ให้ลงมือทำอย่าปล่อยให้ผ่านไปค่ะและช่วงนี้ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนผลักดันเป็นช่วงเดือนที่ท่านจะมีข่าวดีจากการเจรจาต่อรองหากท่านตั้งใจที่จะพูดคุยในเรื่องที่สำคัญสำคัญท่านสามารถพูดคุยได้เลยนะคะท่านจะทำสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามค่ะช่วงนี้นะคะท่านอยากได้งานอยากขายงานอยากขอความช่วยเหลือในเรื่องต่างๆที่ท่านนั้นกำลังวิตกกังวลใจขอให้ท่านพูดคุยได้เลยนะคะให้เดินเข้าหาลูกค้าอย่าอยู่นิ่งๆช่วงนี้ท่านปากมีเสน่ห์ค่ะอยากได้อะไรจงเร่งพูดคุยเพราะโอกาสที่ท่านจะทำสำเร็จนั้นมีสูงมากๆนะคะเน้นย้ำช่วงนี้ท่านจะได้สัมผัสกับคำว่าน่าเหลือเชื่องานไม่คิดว่าจะได้ทำกลับได้ทำ หากท่านตั้งใจที่จะหางานพิเศษทำถ้าท่านไม่อยู่เฉยๆขนขวายหางานพิเศษทำท่านจะได้ทำค่ะหากท่านตกงานว่างงานหรือว่ารองานอยู่นะคะถ้าท่านขยันหางานลุยสมัครงานท่านก็มีโอกาสที่จะได้งานทำนะคะในช่วงนี้แต่อาจจะยังไม่ใช่งานประจำนะคะ ช่วงนี้ผลงานของท่านโดดเด่นจะมีคนนำงานมาให้ หรือว่าเข้ามาให้โอกาสท่าน ช่วงนี้งานจะทำให้ท่านโด่งดังมีชื่อเสียงคนรู้จักท่านเพิ่มมากขึ้น ท่านจะกลายเป็นคนที่มีเครดิตในงานหรือว่าในสายงานที่ท่านทำ ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานเพิ่ม ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านไว้ใจในช่วงนี้จะช่วยเหลือท่าน และผู้หลักผู้ใหญ่เองก็จะไว้ใจท่านมากขึ้นมีคนแอบมองดูผลงานของท่านอยู่นะคะ ช่วงนี้หากท่านได้รับมอบหมายให้ทำงานที่สำคัญจงมุ่งมั่นตั้งใจทำให้เต็มที่ เพราะว่างานจะนำพาสิ่งดีๆมาให้ท่านในเวลาต่อมานั่นเองค่ะ หากท่านทำงานประจำนะคะ ท่านจะเหนื่อยพอสมควร เพราะว่าท่านมักจะได้สัมผัสกับงานยากงานหินนั่นเองค่ะ ช่วงนี้ท่านมักจะได้ทำงานที่ยากๆ แต่ไม่เกินความสามารถของท่านนะคะ ไม่ว่างานนั้นจะยากแค่ไหนท่านมักจะทำสำเร็จ ถ้าท่านได้ลงมือทำจริงๆ ท่านทำได้ ช่วงนี้ท่านจะได้นำโปรเจกต์เก่าที่เคยทำกลับมาทำต่อหรือว่าทำใหม่ ท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์ ช่วงนี้ให้โชว์ฝีมือให้เต็มที่นะคะ ช่วงนี้งานของท่านจะโดดเด่นมีคนจับจ้องท่านอยู่ค่ะ และพร้อมที่จะให้โอกาสผลักดันท่าน เป็นช่วงที่งานจะนำข่าวดีมาให้ชาวราศีพิจิกนะคะ บางท่านไม่คิดว่าจะได้งานพิเศษทำกลับได้ทำ ท่านใดที่ทำงานประจำ ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเพิ่มขึ้น อย่าบ่นนะคะ ในช่วงนี้ทำงานให้เต็มที่ไปเลยค่ะ เพราะอีกไม่นานสิ่งดีๆจะเข้ามาแน่นอนท่านจะไม่เหนื่อยฟรีอย่างแน่นอนในช่วงเดือนนี้ ช่วงเดือนนี้ท่านจะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนเพิ่มมากขึ้นนะคะ เดินทางบ่อยกว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาค่ะ และช่วงนี้ท่านใดที่ทำมาค้าขาย ท่านจะมีไอเดียใหม่ๆมากระตุ้นยอดขาย ส่งผลให้ท่านขายดีนะคะ มีดวงได้ออเดอร์พิเศษ และลูกค้ารายใหม่ในเวลาเดียวกันด้วย มีเรื่องอยากจะขอเตือนชาวราศีพิจิกนะคะ ช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังศัตรูในที่ทำงาน หรือว่าในสายงานที่ท่านทำให้มากๆ เขากำลังจ้องที่จะทำลายชื่อเสียงของท่าน เขาจะหาทางกลั่นแกล้งรังแกริเครดิตท่านนะคะ หากท่านทำงานประจำเขาก็จะฟ้องเจ้านายในช่วงระยะเวลานี้ ให้ท่านระมัดระวังศัตรูให้มากๆ อย่าประมาทนะคะ อย่าทิ้งช่องโหว่ให้เขานั้นกลั่นแกล้งท่านได้เด็ดขาด การงานมีข่าวดีค่ะ ตั้งใจทำให้เต็มที่เถอะ แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาแน่นอน มาที่การเงินของชาวราศีพิจิกกันบ้าง ช่วงนี้การเงินของท่านดีขึ้นนะคะ งานดีขึ้นการเงินท่านก็ดีขึ้นค่ะ ช่วงนี้ท่านมีดวงจะได้เงินพิเศษ หรือว่าได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ มีดวงได้เงินจากเส้นทางใหม่ๆที่ท่านไม่เคยได้มาก่อนนะคะ ช่วงนี้บางท่านได้เงินพิเศษจากงานพิเศษ ได้เงินพิเศษจากอาชีพที่2ที่3 หรือว่าอาชีพเสริมนั่นเองค่ะ ได้เงินพิเศษจากงานประจำที่ท่านทำอยู่ หรือได้เงินจากการใช้ไหว้วานนะคะ ถ้าท่านมีรายรับเพียงช่องทางเดียว การเงินของท่านก็จะไม่แย่อย่างที่ท่านนั้นกำลังวิตกกังวลใจแน่นอนค่ะ ช่วงนี้นะคะ ชาวราศีพิจิกขาดเงินจะมีเหตุให้ท่านได้เงิน หากท่านติดขัดมีปัญหา ท่านก็จะมีคนคอยช่วยเหลือ แม้แต่ท่านเองเอ่ยปากขอความช่วยเหลือ ก็มักจะสำเร็จ การเงินดีขึ้นนะคะแต่เงินจะเป็นลักษณะได้มาจ่ายไปช่วงนี้รายจ่ายของท่านค่อนข้างที่จะสูงค่ะและช่วงนี้ท่านจะมีข่าวดีๆเกี่ยวกับการเงินแต่ในขณะเดียวกันนะคะท่านก็มีดวงจะเสียเงินแบบปุบปับฉับพลันด้วยจะมีรายจ่ายแบบด่วนๆเข้ามานั่นเองค่ะซึ่งเป็นรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงรายจ่ายที่ไม่คิดว่าจะได้จ่ายกลับได้จ่ายนะคะมีดวงเสียเงินไปกับการซ่อมแซมอุปกรณ์การทำงานหรือว่าซื้ออุปกรณ์เกี่ยวกับการทำงานหรือลงทุนเพิ่มช่วงนี้ท่านอยากไปไหนจะได้ไปอยากจะกินอาหารอร่อยๆที่ท่านไม่ค่อยได้กินมานานก็จะได้กินนะคะ ท่านจะได้พบปะกับคนเพิ่มขึ้นหมดเงินไปกับการเดินทางเพิ่มขึ้นช่วงนี้ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการหาเงินเพิ่มนะคะชาวราศีพิจิกโดยเฉพาะท่านใดที่ค้าขายช่วงนี้มักจะมีไอเดียใหม่ๆมาส่งเสริมการขายส่งผลให้ท่านนั้นขายดีมีกำไรเพิ่มท่านจะมีเงินมาหมุนเวียนในธุรกิจร้านค้าเพิ่มขึ้นค่ะหมุนเงินได้คล่องขึ้นแน่นอนนะคะท่านนั้นหมุนเงินได้คล่องและช่วงนี้ท่านจะมีการนำเงินไปลงทุนเพิ่มด้วยนะคะ การเงินได้มาจ่ายไปแม้กระทั่ง ท่านที่ ค้าขายนะคะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องราวภายในบ้านค่อนข้างจุกจิกค่านั้นค่านี้จะมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบุตรหลานและสัตว์เลี้ยงภายในบ้านของท่านจะเพิ่มสูงขึ้นนะคะแต่ว่าการที่รายจ่ายของเขาเพิ่มสูงขึ้นบางท่านก็เกี่ยวกับตัวท่านด้วยนะคะเพราะว่าท่านเต็มใจที่จะจ่ายเต็มใจที่จะเสียเช่นซื้อนู่นซื้อนี่ให้กับบุตรหลานสัตว์เลี้ยงของท่านนั่นเองนะคะมีเรื่องอยากจะขอเตือนนะคะชาวราศีพิจิกช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังการนัดหมายต่างๆให้มากๆเพราะจะมีการเลทเลื่อนล่าช้าหรือว่าจะมีคนเลื่อนนัดผิดนัดกับท่านไม่ทำตามคำพูดไม่ทำตาม ที่ตกลงกันไว้ให้ท่านระมัดระวังให้มากๆนะคะโดยเฉพาะนัดหมายที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินและนัดหมายที่สำคัญมากๆนั่นเองค่ะการงานโดดเด่นแต่ให้ระมัดระวังคนอิจฉากลั่นแกล้งรังแกการเงินรายรับเพิ่มขึ้นนะคะหากการเงินติดขัดมีปัญหาท่านจะแก้ไขได้และคนในบ้านจะให้การช่วยเหลือดีขึ้นมีดวงได้เงินพิเศษแน่นอนค่ะจะมาในรูปแบบใดเท่านั้นเองนะคะเช่นเหนื่อยก่อนจึงจะได้เงินมาหรือหากท่านพื้นฐานดวงดีๆท่านก็มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงค่ะมีดวงได้รับข่าวดีแน่นอนไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งช่วงนี้ท่านดวงดีขึ้นเหนื่อยเหมือนเดิมท่านใดที่ทำงานเป็นนายหน้าคนกลางซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนช่วงนี้ท่านจะมีข่าวดีนะคะบางท่านได้เงินแต่ว่าจะพ่วงมาด้วยภาระหนี้สินค่ะ มาที่สุขภาพของท่านกันบ้างช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังและดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะท่านจะเป็นหวัดได้ง่ายมากอ่อนเพลียหายใจไม่ทั่วท้องพยายามพักผ่อนให้เยอะๆโดยเฉพาะท่านใดที่สูงอายุและผู้ที่มีโรคประจำตัวนั่นเองนะคะขอให้ชาวราศีพิจิกทุกท่าน ร่ำรวยโชคดี มีเงินทองเหลือกินเหลือใช้กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริง หากคลิปนี้นะคะผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย สวัสดีค่ะ